สวัสดีครับ ป้ากันนะครับกับ ENP Podcast และนี่คือ Elephant Knowledge สาระของช้างที่เฮาอาจจะยังบ่ฮู้เตื้อ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้ ENP Podcast นะคะ episode ที่ 1 ค่ะ วันนี้อยู่กับดาด้าแล้วก็พี่ตะค่ะ
ครับผมก็ เราก็เรียกได้ว่า ENP Podcast นี้เป็น episode ที่ 1 ผมมีเรื่องสงสัยว่า ENP เนี่ยคืออะไรครับ
ทุกคนจะสงสัยใช่ไหมคะว่า เอ๊ะทำไม ตั้งชื่อ podcast ว่า ENP Podcast ใช่ไหมคะ ENP ก็ย่อมาจาก
ใช่
Elephant Nature Park ค่ะ ตอนนี้ที่เราอยู่ที่นี่นะคะ คือ Elephant Nature Park ที่จังหวัดเชียงใหม่อำเภอแม่แตงค่ะ
ครับ
ก็คือเป็นชื่อของสถานที่นั่นเองนะคะ ซึ่งช่องของ ENP Podcast ของเราค่ะ ก็จะรวบรวมสัตว์ต่างๆ ที่อยู่ในความดูแลของ Elephant Nature Park ค่ะ มาเล่าเป็นเรื่องราวให้กับคุณผู้ฟังที่รับฟัง
ครับ
EP Podcast ค่ะ ก็จะได้รับรู้เรื่องราวต่างๆ เกี่ยวกับสัตว์ที่นี่ค่ะ
ครับ ก็คือ ENP นี่เป็นศูนย์รวมของสัตว์ที่ช่วยเหลือสัตว์จากสถานที่การทำงานที่ทำงานหนักเกินไป หรือว่าเป็นสัตว์ที่บาดเจ็บจากการทำงานด้วย แล้วก็ไปช่วยเหลือมาให้มาอยู่ที่นี่
ใช่ค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยพี่ตาคะต้องถือว่า ENP เนี่ยค่ะเป็น1ใน 10 Sanctuary ที่ดีที่สุดในโลกเลยนะคะพี่
อืมครับ
ซึ่งก็จัดอันดับโดย Global Citizen ค่ะ
อ๋อขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ไม่ใช่ธรรมดานะคะปางเราเนี่ยค่ะ
ครับผม
ค่ะ เมื่อก่อนทุกคนอาจจะรู้จักว่า Elephant Nature Park ก็คือเราต้องมาชมช้าง เราต้องมาดูช้างที่ Sanctuary แห่งนี้ที่นี่นะคะ จริงๆแล้วพี่ตาค่ะ ENP เนี่ยมีแค่ช้างไหมคะ หรือว่ามีสัตว์อื่นๆอย่างที่เล่าเมื่อกี้มีอะไรบ้าง
ผมจะเห็นวัวเห็นควาย เห็นกระต่าย เห็นแพะเห็นแกะเห็นหมาเห็นแมวเยอะแยะเต็มไปหมดเลย ที่นี่มีสิ่งมีชีวิตรวมกันอยู่ถึงประมาณ 5,000 ชีวิตเลยนะครับเนี่ย
โอ้เกือบ 5,000 ชีวิตเลยนะคะ ก็คือสัตว์ต่างๆที่ Elephant Nature Park แล้วก็มูลนิธิอนุรักษ์ช้างและสิ่งแวดล้อมอะค่ะร่วมกันช่วยเหลืออยู่นะคะ เราก็
ครับ
rescue ช้างช้างที่เจ็บป่วยพิการถูกไหมคะ
ครับผม
แสดงว่าที่นี่คล้ายๆกับว่าเป็นเหมือนบ้านพักคนชราของช้างเราจะพูดอย่างนั้นได้ไหมคะพี่ตา
อืม ได้เลยครับให้มาใช้ชีวิตเกษียณอยู่ที่นี่ด้วยความสงบสุขอย่างเป็นธรรมชาตินะครับ
คือไม่ต้องทำงานแล้วถูกไหมคะเขาก็จะมีคนคอยดูแลแล้วก็อยู่ที่นี่
ใช่ใช่ ครับ
มีอาหารให้กินแล้วก็คนก็สามารถมาเยี่ยมชมได้นะคะ
เรียกได้ว่าอยู่อย่างสบายเลยทีเดียวนะฮะพอพูดถึง
ค่ะ
ENP Podcast แล้วเนี่ย episode นี้เราจะมาพูดถึงเรื่องอะไรครับ
ENP Podcast episode ที่ 1 นะคะ เราก็จะมาเล่าถึงน้องช้างกันค่ะเพราะว่าพอพูดถึง
ครับ
ENP แล้วทุกคนต้องนึกถึงช้าง เพราะว่า Original เดิมทีของเราเนี่ยก็คือเรา
อืม
Rescue ช้าง
ครับ
ช่วยเหลือช้างใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น EP แรกเราก็หนีไม่พ้นค่ะ เราต้องพูดถึงเรื่องของช้างค่ะ ซึ่งช้างถือว่าเป็นสัตว์บกที่ตัวใหญ่ที่สุดในโลก
อ่าครับ ครับผม
ช้างทั้งโลกเนี่ยมันเปลี่ยนมันแยกเป็นช้างอะไรบ้างพี่
ช้างทั้งโลกเนี่ย ถ้าแยกออกเป็นแต่ละประเภทเนี่ยก็จะมี2ประเภทใหญ่ๆก็คือช้างแอฟริกัน กับช้างเอเชีย
ทีนี้ค่ะขอให้ความรู้เพิ่มเติมนิดนึงเกี่ยวกับช้างเอเชียแล้วก็ช้างแอฟริกาใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
ช้างแอฟริกาเราก็จะเห็นว่ามันตัวใหญ่มากนะคะที่เราเห็นใน Discovery หรือช่อง National Geographic ต่างๆหรือว่าในทีวีสารคดีต่างๆเราก็จะเห็นช้างแอฟริกาเนี่ยมันก็จะตัวใหญ่แต่จริงๆแล้วค่ะพี่ตารู้ไหมคะว่าช้างแอฟริกามันก็ถูกแยกออกเป็น2อย่างเหมือนกัน
ครับ อ้าวจริงเหรอฮะ
ใช่ค่ะช้างแอฟริกาก็จะมีช้างแอฟริกที่เขาจะเรียกว่าช้างแอฟริกันแล้วก็ช้างแอฟริกันสวรรณา
ครับ ครับ
เขาแยกตามถิ่นที่อยู่ของช้างเช่นถ้าช้างที่อยู่ในทุ่งหญ้าสวรรณาเขาก็จะเรียกว่าช้างที่เป็นแอฟริกันสวรรณา
อืม ครับ
ก็จะอยู่ที่ประเทศเคนยาค่ะแล้วก็แซมเบียนามิเบียอะไรเงี้ยค่ะก็จะเป็นช้างที่เรียกว่า
ครับ ครับ
เป็นช้างแอฟริกันสวรรณา
ครับ
ซึ่งไอตัวแอฟริกันสวรรณาค่ะมันจะตัวใหญ่กว่าช้างแอฟริกันทั่วไปที่เราเห็นกันอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็คือความแตกต่าง2อัน
ครับ ครับแต่ส่วนใหญ่ก็จะคล้ายๆกัน
ค่ะ คล้ายๆกันค่ะ
อ๋อ
ทีนี้แล้วช้างเอเชียค่ะพี่ตะมีการแบ่งประเภทตามถิ่นที่อยู่อาศัยเหมือนช้างแอฟริกันไหม
มีครับช้างเอเชียก็จะแบ่งเป็น4ประเภทใหญ่ๆก็คือช้างอินเดียช้างสุมาตราช้างศรีลังกาแล้วก็ช้างบอร์เนียวนะครับ
ค่ะ
ซึ่ง4ประเภทเนี่ยก็จะอยู่ในโซนเอเชียทั้งหมด
ค่ะแล้วช้างไทยล่ะคะช้างไทยไปอยู่ในหมวดหมู่ไหนคะพี่เมื่อกี้ไม่มีช้างไทยเลย
ช้างไทย ใช่ช้างไทยก็จะไปอยู่ในประเภทของช้างอินเดีย
ค่ะ
นะครับช้างไทยเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น2ชนิดอีกก็คือแบ่งเป็น ช้างบ้านกับช้างป่าซึ่งเรียกไม่เหมือนกันอีกนะช้างบ้านก็จะเรียกเป็นเชือก
ค่ะ
ช้างป่าก็จะเรียกเป็นตัว
ช้างไทยก็จะมีหลายลักษณะนะครับ แตกต่างกันเหมือนกัน เราก็จะสังเกตได้จากหลังของเขา หลังของช้างไทยก็จะมีหลายลักษณะนะครับ ก็จะเป็นหลังแบบเรียกว่าโก่งก้านกล้วย หรือว่าแปรก้านกล้วยเนี่ยนะครับ ก็จะมีกระดูกสันหลังเนี่ยสูงกว่าตรงกลางนิดนึง แล้วก็ลาดลงทางหางในลักษณะสม่ำเสมอ และถัดจากนั้นก็จะมีหลังแบบที่เราเรียกว่าแปรปราสาท ก็คือจะสูงกว่า หลังจะโก่งกว่า สุดท้ายก็จะเป็นหลังที่เรียกว่าแปรขาด ก็คือเป็นสันหลังที่จะมีรอยบุบมีแนวไม่สม่ำเสมอ อย่างเงี้ยนะครับ ก็จะเป็นชื่อเรียกต่างๆกันครับ
ก็แตกต่างกันที่ช้างบ้านก็คือจะอยู่กับคน
ใช่
คนเนี่ยเป็นเจ้าของช้างบ้านนะคะในเมืองไทยเนี่ยเราสามารถเป็นเจ้าของช้างได้ก็คือเป็นกรรมสิทธิ์ของเราเหมือนเราซื้อรถยนต์เลยค่ะรถเนี่ยค่ะพี่ตาเขาก็จะมีคู่มือรถใช่ไหมคะที่เป็น
ใช่ครับ
ใช่
เล่มทะเบียนรถสีน้ำเงินใช่ไหมคะแต่ว่าช้างเนี่ยเขาก็มีเหมือนกันแต่เป็นเล่มสีชมพูเราเรียกว่าตั๋วรูปพรรณช้างหรือชาวบ้านก็เรียกง่ายๆค่ะว่าตั๋วช้างค่ะพี่คะ
ครับ อืม ตัวช้างเหรอครับ
พี่ครับตั๋วช้างเนี่ยมันไม่ใช่ตั๋วช้างที่เขาอภิปรายกันในสภาคนละเรื่องกันนะคะคนละตั๋วช้างกันค่ะ
อ๋อครับ
อันนี้เราเรียกว่าตั๋วรูปพรรณช้างเล่มสีชมพูค่ะในนั้นก็จะมีเลขไมโครชิปของช้างซึ่งแต่ละตัวก็จะไม่เหมือนกันไม่มีทางซ้ำกันนะคะเลขไมโครชิปก็เหมือนเลขบัตรประชาชนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ในนั้นก็จะมีประวัติว่า รูปร่างลักษณะของช้างเป็นยังไง ชื่อเพศตำหนิรอยแผลเป็นต่างๆค่ะและที่สำคัญก็จะมีประวัติการซื้อขายอยู่ในนั้น
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเลยทำให้เราทราบว่าช้างแต่ละตัวค่ะผ่านกันมีเจ้าของมาแล้วกี่เจ้ากี่เจ้าเงี้ยค่ะเขาก็จะเขียนไว้เลยว่า
อ๋อ
คนนี้ขายให้คนนี้คนนั้นขายให้คนนี้อะไรเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นบางตัวเนี่ยนะคะมีเป็น10เจ้าของก็มีค่ะช้างบางตัวก็คือที่อายุมากๆเนี่ยค่ะอย่างของเราก็เคยมีเหมือนกันช้างที่เพิ่งเสียชีวิตไปเมื่อหลายปีก่อนนะคะอายุประมาณ102ปีก็มีเจ้าของมาเป็น10
ครับ โอ้โฮ ครับ ครับ
10เหมือนกันตัวนี่ยาวเป็นหางว่าวเลยค่ะ
โอ้ครับผม
ค่ะก็คือสมัยก่อนก็จะมีตั๋วที่เป็นกระดาษมาสมัยโบราณนะคะซึ่งก็ค่อยมาเปลี่ยนเป็นตั๋วรูปพรรณในยุคหลังๆนี่เองค่ะทีเนี้ยประชากรช้างอ่ะพี่มันลดน้อยหรือมันเพิ่มขึ้นไหมในตอนนี้ระดับที่ช้างไทยก่อนก็ได้พี่
ครับ ครับ
คือจำนวนประชากรช้างเนี่ยนะครับค่อนข้างลดลงอย่างน่าเป็นห่วงมากเลย
สาเหตุที่ประชากรช้างเนี่ยลดลงเป็นอย่างมากนะครับก็เพราะว่ามาจากการลุกล้ำเขตป่าเข้าไปทำเป็นพื้นที่การเกษตรของชาวบ้านซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยช้างนะครับตามธรรมชาติของเขาจะเดินหาอาหารเป็นวงกลมเดินไปกินไป เดินทางไปเรื่อยๆครับจนสุดท้ายก็วนกลับมาที่จุดเดิมนะครับซึ่งทีเนี้ยพอช้างเขาเดินผ่านไปคนเข้ามาทำพื้นที่การเกษตรตรงทางเดินของช้างแล้วพอช้างเดินกลับมาเนี่ยครับมาเจอพวกผลผลิตการเกษตรเขาก็ไม่รู้เรื่องเขาก็กินคนก็เลยหาว่าช้างเนี่ยมาบุกรุกพื้นที่ของเขาเกิดเป็นการขัดแย้งกันระหว่างคนกับช้างเรื่องพื้นที่ทำกินเนี่ยครับทีเนี้ยพอเกิดเรื่องการขัดแย้งนี้ขึ้นมาเนี่ยคนไม่ได้รับการเยียวยาคนถูกเพิกเฉยจากหน่วยงานก็ทำให้สุดท้ายเนี่ยผลกระทบจึงมาลงอยู่ที่ช้างป่า และนอกจากนี้ก็ยังเกิดจากสภาพอากาศที่ร้อนและก็แห้งแล้งนะครับทำให้ช้างเนี่ยล้มตายลงไปและสุดท้ายเลยที่สำคัญก็คือการแสวงหาผลประโยชน์จากชีวิตของช้าง อย่างเช่นดาด้าเคยเห็นละครเร่ไหมครับที่ใช้ช้างมาเล่นเป็นละครสัตว์อันนั้นแหละครับช้างจะถูกทรมานถูกทารุณอย่างมากเลยทีเดียว
ประชากรช้างเอเชียเนี่ยตอนนี้เหลือประมาณแค่ไม่ถึง 40,000 ตัวเองนะครับ
40,000 ตัวถือว่าน้อยมากๆนะคะอย่างเช่น
น้อยน้อยมาก
ถ้าเป็นช้างบ้านเนี่ยเท่าที่จากที่อ่านข่าวแล้วก็ดูในงานของวิชาการเนี่ยเขาบอกว่าช้างบ้านของไทยเนี่ยตอนนี้มีประมาณสัก 3,700 ตัว ซึ่งประชากรช้างของเมืองไทยนะคะซึ่งแยกเป็นช้างป่ากับช้างบ้านเนี่ยตอนนี้นะคะเห็นบอกว่า
ครับ
ช้างป่าเนี่ยมีจำนวนประมาณสักประมาณ 3,500 ตัว ส่วนช้างบ้านก็มีประมาณสักไม่แตกต่างกันมากค่ะ
อืม
3,500 ถึง 3,700 เชือกนะคะ
ครับ
จากที่ได้อ่านแล้วก็รีเสิร์ชมานะคะ
รวมๆกันก็ไม่ถึงหมื่น
ไม่ถึงหมื่น
น้อยมากๆเลย
ค่ะ
ซึ่งถ้าจะนับเป็นประชากรช้างเอเชียทั้งหมดก็อย่างที่บอกไปว่ามีไม่ถึง 40,000 ตัว พอเรามานับถึงประชากรช้างแอฟริกาด้วย
จากสมัยก่อนนะครับที่เราเคยรู้ว่าประชากรช้างแอฟริกาเนี่ยจะมีเป็นล้านๆตัวเลยนะฮะแต่ว่าตอนนี้เหลือเพียงแค่ 350,000 ตัวถึง 400,000 ตัวแค่นั้นเอง ช้างแอฟริกาเนี่ยจำนวนลดลงมากจนตอนนี้เหลือเพียงแค่ 10% จากเมื่อก่อนนะครับแต่ว่าที่น่าเป็นห่วงก็คือช้างไทย ช้างไทยเหลือเพียงแค่ 3% เท่านั้นเอง จากเมื่อก่อนเนี่ยเราเคยมีช้างไทยนับแสนตัวเลยนะครับ ก็จะมีพเนียดอยู่ที่อยุธยาในสมัยของรัชกาลที่ 5 นะครับ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยเราเหลือช้างป่าอยู่แค่ประมาณ 3,500 ตัว และเนี่ยแหละครับที่เราได้ยินมาว่าช้างป่ากำลังมีจำนวนเพิ่มมากขึ้น เป็นไปไม่ได้ครับ
โหก็ถือว่าน้อยมากๆเลยนะคะ
ใช่ครับ
แล้วเหตุผลอะไรคะพี่ทำให้ช้างป่าหรือว่าช้างเนี่ยมันลดจำนวนลงเอาเล่าที่แอฟริกาก่อนก็ได้ค่ะทำไมช้างแอฟริกาเนี่ยจำนวนมันถึงลดลงขนาดนั้น
อ่ะ คือช้างแอฟริกาที่ลดจำนวนลงมากขนาดนี้เพราะว่าเกิดจากการถูกล่า นำงาของเขาไปเป็นเครื่องประดับแล้วก็ล่าไปเป็นเกมกีฬาอย่างเงี้ยครับนั่นคือทำให้ประชากรเขาลดลงมากจนตอนนี้เรียกได้ว่าช้างทั้งโลกเนี่ยอยู่ในวิกฤตใกล้จะสูญพันธุ์แล้วอะครับ
แล้วก็ที่สำคัญช้างแอฟริกาค่ะก็คือถูกล่าเอางาเยอะมากช้างแอฟริกาเนี่ยค่ะตัวเมียค่ะตัวผู้เขาจะมีงาทั้งคู่
ใช่
ทำให้คนเนี่ยไปล่าเอางาเพื่อไปขายทำให้ประชากรของช้างแอฟริกาลดลงอย่างรวดเร็วใช่ไหมคะ
ครับ
ทีนี้ค่ะมันก็มีวิวัฒนาการในช่วงหลายปีมานี้ค่ะว่าช้างตัวเมียค่ะไม่มีงา
อืม
ก็คือมันเป็นเหมือนวิวัฒนาการชีวิตเขาว่าพอเขาถูกล่ามากๆแล้วอะค่ะทำให้สภาพของเขาอะ ช้างแอฟริกาที่เป็นตัวเมียค่ะไม่มีงา มันก็เป็นเหมือน
อืม
nature instinct ค่ะที่จะเป็นสัญชาตญาณในการปกป้องตัวเองของสัตว์ป่าทำให้ไม่ต้องถูกล่าอีกต่อไปนี่ก็เป็นความมหัศจรรย์ของธรรมชาติเหมือนกันนะคะ
ครับ อ๋อ ครับ
ค่ะแล้วก็ไม่ใช่เฉพาะแอฟริกาเท่านั้นค่ะยังมีงานวิจัยจากประเทศอินเดียค่ะก็ยังพบว่าช้างป่าตัวผู้เนี่ยมีงาลดลงเป็นอย่างมากเพราะว่าต้องถูกฆ่าเอางาไปเป็นเครื่องประดับ
อืม ครับ
แล้วรู้ไหมคะว่าศัตรูอันดับหนึ่งของช้างป่าช้างบ้านนี่คืออะไร
คืออะไรครับ
ศัตรูอันดับที่หนึ่งเลยนะคะของสัตว์ป่าก็คือมนุษย์นั่นเองค่ะ
ก็พอจะเดาได้ว่าที่ไม่มีงาก็เพราะว่าต้องการรักษาชีวิตตัวเองไว้ให้สามารถดำรงเผ่าพันธุ์ต่อได้เพื่อหลีกเลี่ยงการถูกล่านั่นเอง
โอ้ถูกต้องมากพี่ตาเราได้ถูกต้องมากๆเหมือนพยายามปรับตัวเพื่อให้ตัวเองอ่ะมีชีวิตคงอยู่ได้ยืนยาวขึ้นอย่างเงี้ยใช่ไหมคะโอ้โอเคก่อนที่เราจะ
ใช่ ใช่ครับ
เรื่องเราค่อนข้างจะเศร้าไปแล้วค่ะพี่เรารู้สึกพูดมาสักพักหนึ่งค่อนข้างเศร้า
โอเคโอเค เรางั้นเรามาคุยกันเรื่องเกี่ยวกับความแตกต่างระหว่างช้าง
ความแตกต่างเรื่องช้างกันดีกว่า
ครับ
แล้วจริงๆแล้วโดยรวมอะค่ะอะไรบ้างที่มันแตกต่างกันคะพี่
เริ่มจากที่เห็นกายภาพภายนอกเลยนะครับก็คือความใหญ่โตของร่างกายช้างแอฟริกาเนี่ยจะใหญ่ตัวใหญ่กว่าช้างเอเชีย ก็จะหนักประมาณ7ตัน
7 ตันเลยเหรอคะ
ใช่ครับ
7 ตันนี่ เท่ารถบรรทุกปะ7 ตันนี่คือยังไงคะ
น่าจะใกล้ๆแล้วล่ะ
รถบรรทุกก็อาจจะ10 ตันแต่ว่าถ้าเป็น7
10 ตันใช่
ตันอาจจะรถกระบะ2 คันประมาณนี้นะพี่นะโอ้โหเยอะหนัก
อ่าประมาณนั้นนะครับส่วนช้างเอเชียก็จะตัวเล็กกว่าก็ประมาณ4-5ตัน6ตันประมาณเนี้ยครับ
หนักเหมือนกัน อย่างเช่นช้างที่อยู่ที่เราอะค่ะก็จะถ้าเป็นอายุเยอะหน่อยก็จะตัวเล็กหน่อยนะคะก็คือตามสภาพร่างกายเลย3 ตันก็มี
ครับ อืม ใช่
2.8 ตันก็มีเพราะฉะนั้นแสดงว่าช้างเอเชียเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณสัก3ตันถึง5ตันได้
อืม ครับประมาณนี้
ค่ะประมาณนั้นแต่ว่าได้ข่าวว่าที่เนี่ยค่ะ ENP เนี่ยค่ะมีช้างตัวใหญ่มากที่สุดหนักเท่าไหร่คะพี่
หนักเท่าไหร่ครับ บอกผมหน่อย <laughs> 6 ตัน ถึงไหม
เกือบถึง6ตันคุณยายศรีนวลนะคะหนัก5ตัน8โหใหญ่มากนะคะ
เออ
5.8 ตันแต่ว่าช้างป่าบ้านเราหนักกว่านี้อีกเคยมีที่เขาเคยลงในโซเชียลอะค่ะที่กรมอุทยานเขาไปถ่ายรูปมาได้
อืม
ช้างตัวนั้นหนักน่าจะสักเกือบ7ตันได้คือตัวใหญ่มากเป็นช้างป่าใช่อยู่ในป่าที่แถวอ่างลือในอะไรเงี้ยค่ะจันทบุรีอะไรเงี้ยค่ะ
โหจริงเหรอ ตัวเท่าๆช้างแอฟริกาเลย
ใช่ใหญ่มาก
ครับ ความแตกต่างอีกอย่างหนึ่งก็คือใบหูของช้างแอฟริกาเนี่ยจะใหญ่กว่าช้างเอเชีย คือใหญ่มากเวลาแผ่ออกมาก็จะ
นี่นะคะใบหูอย่างเงี้ย
กว้างเป็นสองเท่าขนาดร่างกายจะดูเหมือนขยายเป็นสองเท่าเลยครับ
ค่ะ เวลาที่เขากระพือหูอย่างเงี้ยใช่ไหมคะอ๋อจะใหญ่กว่าของเอเชีย
ใช่ ใช่แล้วใบหูนี่มีประโยชน์นะไม่ใช่แบบไว้เพื่อขู่อย่างเดียวคือใบหูเนี่ยจะมีเส้นเลือดใหญ่
ค่ะ
อยู่ตรงใบหู
ตรงหูเนี่ยนะคะ
ครับจะเห็นเวลาช้างเขาสะบัดเงี้ยเออนั่นคือการลดอุณหภูมิร่างกายถ้าเกิดอากาศร้อนเกินไปเขาจะสะบัดหูเพื่อให้เกิดลมแล้วก็ให้เส้นเลือดใหญ่เนี่ยมันเย็นลง แล้วก็ไหลไปเลี้ยงทั่วร่างกาย
หมายความว่าคืออย่างเราเนี่ยระบายความร้อนโดยวิธีที่เราเป็นเหงื่อใช่ไหมคะเหงื่อคือการระบายความร้อนแต่ช้างเนี่ยไม่มีเหงื่อเหรอคะพี่ไม่สามารถระบายความร้อนโดยทางเหงื่อได้
ใช่ ไม่มีครับ ไม่มีครับช้างไม่มีเหงื่อ
ช้างไม่มีเหงื่อเหรอคะ
ใช่
จริงเหรอช้างไม่มีเหงื่อ
เคยเห็นไหมล่ะ
ไม่รู้คือเพราะว่าช้างอะเล่นน้ำเราก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะ
นั่นก็คือวิธีระบายความร้อนอีกอย่างหนึ่งของเขา
ก็คือไปเล่นน้ำอ่ะก็คือเหมือนเรานี่แหละเล่นน้ำมันก็จะลดความร้อนได้แต่ว่าอ๋อเพิ่งรู้ว่าช้างระบายความร้อนด้วยการพัดออกทางหูแบบนี้
ใช่ ใช่ ใช่ให้มันเกิดลมให้มันเย็น
อืม
นั่นแหละครับนั่นคือวิธีการระบายความร้อนเบื้องต้นของร่างกายเขาถ้าเกิดมันไม่ไหวก็ลงน้ำ
อ๋อโอเคก็คือพัดเพื่อระบายความร้อนและที่สำคัญพี่เรื่องใบหูเนี่ยมีคนบอกหนูตั้งแต่หนูมาทำงานครั้งแรกบอกเลยว่าถ้าช้างหูตั้งหูกางเธอต้องรีบวิ่งหนีเพราะว่านั่นหมายความว่าช้างโกรธอันนี้จริงหรือไม่จริง
เล่นให้เย็น ใช่ ครับ อ่า จริง
จริงเหรอคะ
ใช่ถ้าช้างจ้องมาที่เราแล้วก็กางหูออกเนี่ยแสดงว่า
หูตั้งอย่างนี้นะคะ
เขากำลังเล็งละ ว่าอาจจะชาร์จเราได้ฉะนั้นเราต้องดูพฤติกรรมเขาด้วย
อ๋อนี่ก็คือ
ว่าเราไปรบกวนอะไรเขาหรือเปล่า
อันนี้ก็คือเบื้องต้นในการสังเกตว่าเวลาที่ช้างอารมณ์ไม่ดีหรือช้างโกรธก็จะหูตั้งด้วยนั่นเองนะคะ
อืม ใช่ครับ
อ่ะอันนี้ก็คือความแตกต่างเรื่องของใบหูค่ะ
ใช่
ทีนี้พี่ตามันจะมีเรื่องของเล็บด้วยค่ะพี่ตาก็มีความแตกต่างกันด้วยเล็บช้างเนี่ยคือเล็บเราเนี่ยคนเนี่ยมี 10เล็บจะชาติไหนก็ตามละมี10เล็บเท่ากันก็คือนิ้วมือนิ้วเท้าเนี่ยเท่ากันแต่ว่าช้างเนี่ยมันต่างกันไหมพี่เล็บเท้าระหว่างช้างแอฟริกากับช้างไทยเนี่ยค่ะ
เล็บ อืมครับ ครับ ครับ ต่าง ช้างแอฟริกากับช้างไทยเล็บก็ไม่เท่ากันนะช้างแอฟริกาเนี่ยเล็บเท้าหน้าจะมีอยู่4เล็บ สองข้างเนี่ยจะรวมกัน8เล็บ
8เล็บ
และช้างเท้าหลัง ช้างเท้าหลังเท้าหลังของช้างเออเท้าหลังของช้างแอฟริกาเนี่ยก็จะมีอยู่ตั้งแต่3เล็บ4เล็บ5เล็บ
ช้างเท้าหลังของช้าง อ๋อแล้วแต่กายภาพของเขาอะเนาะ
แล้วแต่เลย ใช่ครับ ก็รวมกันทั้งหมดก็จะประมาณ
ค่ะ
16 เล็บถึง 18 เล็บของช้างแอฟริกานะครับ ส่วนช้างไทยเนี่ยเล็บจะเยอะกว่า ช้างไทยเล็บเท้าหน้าจะมีอยู่ 5 เล็บ ข้างละ 5 เล็บ
5ก็คือ10
ครับ แล้วก็เท้าหลังเนี่ยจะมีอยู่ข้างละ 4 เล็บ
ก็คือ8รวมเป็น 18
ก็เป็น 18 แต่บางตัวก็จะมีเท้าหน้า 10 เท้าหลัง 10 ซึ่งส่วนใหญ่ที่มี 20 เล็บเนี่ยก็จะเป็นช้างเผือก
โอ้ช้างเผือกนะคะ
ซึ่งหาได้ยากมากๆ
แล้วมีตรงไหนอีกบ้างคะที่เป็นความแตกต่างระหว่างช้างแอฟริกันแล้วก็ช้างเอเชียเนี่ยค่ะพี่
ก็จะมีส่วนของหลังช้าง
หลังค่ะ
หลังช้างเอเชียเนี่ยจะงอจะโค้งงอเหมือนกุ้งอะครับโค้งๆแต่ว่าถ้าเป็นช้างแอฟริกันเนี่ยหลังจะแอ่นแอ่นแล้วไปโค้งตรงสะโพกของเขา
ค่ะ อืม
เวลาเดินอะไรเงี้ยเราจะเห็นชัดมาก
ถึงความแตกต่างใช่ไหมคะ
ใช่และอีกส่วนหนึ่งก็คืองวงของช้าง
งวงนี่นะคะงวง
งวงช้างทำท่าอย่างนี้เด็กๆจะรู้
ของช้าง งวงอย่างเงี้ยนะคะ
เวลาร้องเพลงช้างเวลา
ช้าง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 อย่างเงี้ยนะคะ
ใช่ ช้างเอเชียกับช้างแอฟริกัน
นี่งวงอันนี้เราเป็นงวงอ่ะ
ปลายงวงจะไม่เหมือนกัน ช้างเอเชียเนี่ยเขาจะมีจะงออยู่แค่ด้านบน
จะงอยข้างบนก็คือมีที่คีบอยู่ข้างบนตรงนี้
ใช่เวลาเขาหยิบจับอะไรเขาจะม้วน
ม้วนอย่างนี้นะคะ
ม้วนอย่างนี้
ม้วนอย่างนี้ใช่ค่ะ
แต่ถ้าช้างแอฟริกันเขาก็จะมีจะงอยทั้งบนทั้งล่าง
ข้างบนข้างล่างอย่างนี้
เวลาหยิบจับอะไรเขาก็จะหยิบอย่างนี้เลย
เขาก็จะหยิบได้เลยเหมือนเราใช่ไหมเขาก็จะสามารถหยิบได้เลย
ใช่ เหมือนมือเลย
โดยไม่ต้องวักอย่างนี้
ใช่ครับอันนี้ก็คือ
อ๋อ
ความแตกต่างกันซึ่งงวงนี้ก็มีประโยชน์หลายอย่างใช้ทั้งหยิบจับเหมือนมือคนใช้ทั้ง
ค่ะ
สามารถดมกลิ่นได้ไกลด้วย
ค่ะนี่
แล้วก็
กินน้ำ
สามารถกินน้ำเก็บน้ำ
ใช่ค่ะเก็บน้ำแล้วก็ดูด
โดยไม่ต้องก้มลงไป
ค่ะ
อ่าครับผม
ก็คือเก็บน้ำไว้ในงวงแล้วก็สูดขึ้นมา เนี่ยค่ะ
ใช่
ใช่ค่ะแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่เห็นได้ชัดมากค่ะพี่ตาก็คือหัวของช้างไงค่ะหัวของช้างแอฟริกันกับหัวของช้างเอเชียเนี่ยมันต่างกันไหมคะ
อืม ครับ ก็ความต่างกันของช้างแอฟริกันกับช้างเอเชียก็คือช้างแอฟริกันเนี่ยเขาจะมีโหนกเดียวอยู่บนหัวตรงกลางโหนกใหญ่ๆเลย
ค่ะ
แต่ว่าช้างเอเชียเนี่ยเขาจะแบ่งเป็นสองโหนกสองข้าง ก็จะไม่เหมือนกันแค่ดูหน้าก็รู้แล้วครับว่าช้างแอฟริกันหรือว่าช้างเอเชีย
อ๋อดูแค่ตรงส่วนหัวก็จะพอจะแยกแยะได้แล้วเป็นเบื้องต้นก็คือ
ใช่ครับ
ถ้าเป็นแอฟริกันเนี่ยก็จะมีหนึ่งโหนกมีโหนกเดียวใหญ่ๆตรงกลางแต่ถ้าเป็นเอเชียเนี่ยจะแบ่งเป็นสองโหนกสองข้างใช่ไหมคะอ๋อโอเค
มีโหนกเดียว ใช่ครับ
แล้วก็อีกอันหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยที่เป็นความแตกต่างก็คือเรื่องงาค่ะพี่ตา
ครับ
ช้างเนี่ยช้างแอฟริกันกับช้างเอเชียเนี่ยมีความแตกต่างเรื่องงาอย่างไงบ้าง
ช้างแอฟริกันกับช้างเอเชียก็คืออย่างที่เราทราบนะฮะว่าช้างแอฟริกันเนี่ยตัวผู้กับตัวเมียเนี่ยก็จะมีงาทั้งคู่
ค่ะ
แต่ช้างเอเชียเนี่ยจะมีงาเฉพาะตัวผู้เท่านั้น ส่วนตัวเมียเนี่ยอาจจะมีบ้างบางตัวที่เป็นงาเล็กๆยื่นออกมาก็จะเรียกว่าขนาย
ค่ะแสดงว่า ของไทยเนี่ยก็จะมีแค่ตัวผู้ที่เป็นงาสวยๆที่เราเห็นกันนะคะแต่ว่าแอฟริกาเนี่ยจะมีทั้งตัวผู้ตัวเมียเลย
ใช่ ใช่ ใช่ครับ
รู้ไหมคะว่างาเนี่ยทำให้ช้างแอฟริกาเนี่ยเสียชีวิตแล้วก็เสี่ยงต่อการสูญพันธุ์มากเพราะว่าคนเนี่ยไปฆ่าเอางาของช้าง
อืม
บางคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะเราจะไปเอางาของช้างทำไมจะต้องฆ่าช้างให้ตายอย่างเช่นเมืองไทยเนี่ยดาด้าเคยเห็นเขาตัดงาช้างค่ะแต่ว่าเขาไม่ต้องฆ่าช้างให้ตายเพราะว่ามันเป็นช้างบ้านถูกไหมคะก็คือสามารถที่จะเลื่อยงาออกได้ถ้าเจ้าของต้องการอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพอช้างที่เป็นช้างป่าที่อยู่ในทุ่งหญ้าอย่างนั้นนะคะการที่จะเอางาของเขามาได้เนี่ยมันต้อง
อืม ครับ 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 ไปฆ่าเขา
ไปฆ่าเขาให้ตาย
อืม
ถึงจะได้งามาแล้วก็คนก็ชอบ คนอาจจะมีสตังค์ก็จะมีความเชื่อว่ามันประดับบารมีมีงาช้างที่บ้านเสริมทำให้ร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันจะไปจริงได้ยังไงครับ
นั่นสิคะพี่ยังไงคะ
ขนาดช้างมีงาติดอยู่กับตัวเองยังโดนฆ่าเลย
ก็แสดงว่าแม้กระทั่งช้างก็รักษาชีวิตตัวเองเอาไว้ไม่ได้เขาต้องตัดงาทิ้งไปงาก็คงไม่สามารถปกป้องชีวิตใครได้เหมือนกันนั่นก็อาจจะจริงใช่ไหมคะ
ใช่ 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 มันจะเป็นการเสริมบารมียังไง
ในนิวยอร์กไทม์อะค่ะมีโรงงานวิจัยแล้วก็ได้ทำการศึกษา สถิติไว้ว่าทุกๆ15นาทีเนี่ยจะมีช้างแอฟริกาเนี่ยถูกฆ่าตายเพื่อเอางาไปขาย
อือหือ
มันน่าเศร้าเนาะถ้าต้องแบบ
ใช่
โอ้มีช้างล้มตายเพื่อสนองต่อตัณหาของใครเนี่ย
ชั่วโมงหนึ่ง
มันก็เป็น เรื่อง
ตายสี่ตัวเลยนั่นน่ะ
ทุกๆ15นาทีก็คือ1 ชั่วโมง4ตัวใช่
ใช่ ใช่
ทีเนี้ยเราจะบอกว่างาช้างมันเป็นเครื่องประดับของความศิวิไลซ์มันคงไม่ใช่นะพี่มันเป็นเครื่องประดับของความตายจริงๆนะคะสำหรับงาช้างค่ะ
โอ้ ไม่ใช่ ครับ ครับ ก็คือเราไม่สนับสนุนดีกว่า
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่เฉพาะแค่งาอย่างเดียวอะครับส่วนอื่นๆของช้างด้วยหลายๆคนนึกว่าเป็นเครื่องประดับที่เสริมสร้างบุญบารมี
ค่ะ
แต่เจ้าของอวัยวะพวกนั้น กลับมาสูญเสียชีวิตเพราะว่าเครื่องประดับพวกนี้เอง
แล้วที่สำคัญอีกอันนึงค่ะพี่ในเมืองไทยเนี่ยชอบเห็นเขาขาย แหวนหางช้าง
อืม
แหวนขนช้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
จริงๆแล้วเนี่ย ไอ้พวกเนี้ยมันมีความจำเป็นสำหรับช้างไหมเราไปตัดมาเนี่ยมันเกิดผลเสียต่อช้างไหมพี่
จำเป็นมากเพราะว่าขนหางช้างเนี่ยเขาไม่สามารถงอกขึ้นมาใหม่ได้แล้วนะครับถ้าเกิดตัดไปแล้วกุดก็คือกุดเลยซึ่งประโยชน์ของขนหางช้างคือเอาไว้ไล่แมลงที่มาตอมมารบกวนเขานั่นเอง ซึ่งคนเอามาทำเป็นเครื่องประดับเป็นแหวนอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้ช่วยเสริมอะไรเลยนะฮะเป็นการทำบาปซะมากกว่าเพราะว่าถ้าเกิดคุณเชื่อเรื่องพวกนี้จริงๆเนี่ยขนช้างที่ศักดิ์สิทธิ์จริงๆเนี่ยมาจากขนที่หลุดเองแต่ส่วนใหญ่ที่คุณใส่มันเป็นขนที่จะไปตัดมา
ตัดมาทั้งนั้นค่ะ
ก็คือไม่มีความศักดิ์สิทธิ์อะไร ครับ
งั้นแสดงว่าถ้าขนหางช้างมันถูกตัดไปมันไม่งอกแล้วเวลาที่เขาเอาไปปัดร่างกายตัวเองมันก็จะแข็งเป็นเหมือนไม้ไปปัดตัวเองอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่แล้วก็โดนพวกขนที่เป็นตอครับมา
ทิ่มตัวเอง
ทิ่มตัวเองซึ่งประโยชน์อีกอย่างหนึ่งของขนหางช้างก็คือเวลาเขาลงน้ำเขาจะสามารถใช้หางเนี่ยวักน้ำขึ้นมา
อ๋อ อ๋อ ตามธรรมชาตินะคะเขาก็จะวักน้ำมาอาบอะไรอย่างนี้
ใช่วักน้ำขึ้นมาอาบ ใช่อันนั้นก็คือประโยชน์ของขนหางช้างซึ่งถ้าเราไปตัดเราก็ทำให้ช้างเกิดความไม่สะดวกสบายตัวเงี้ยครับเวลาปัดอย่างเงี้ยบางทีไปโดน
ค่ะ
ขนตออย่างที่ว่าครับก็จะเป็นโรคผิวหนังได้นะครับ
ค่ะ ก็เจ็บแล้วเป็นโรคผิวหนังไปอีก
ใช่
โอ้มันมีความเกี่ยวเนื่องกันหลายๆอย่างนะคะเพราะฉะนั้นก็ไม่สนับสนุนให้ใส่แหวนหางช้างหรือว่าเครื่องประดับที่ทำจากชิ้นส่วนใดๆของช้างนะคะถ้าอยากจะมาดูช้างในธรรมชาติก็มาที่นี่ได้ค่ะ Elephant Nature Park หรือว่ามูลนิธิอนุรักษ์ช้างและสิ่งแวดล้อม
ใช่ ครับผม ครับ ใช่
www.saveelephant.org www.elephantnaturepark.org หมายเลขโทรศัพท์ติดต่อ 053-272-855 ก็สามารถที่จะมาชมช้างในธรรมชาติได้มาดูซิว่าช้างเวลาที่เขา
อยู่กันเป็นโขลง
อยู่เป็นโขลงเขาสื่อสารกันยังไงเขาใช้หูเนี่ยพัดยังไง ที่จะระบายความร้อนอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถ
ครับ
มาเยี่ยมชมที่นี่ได้โดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะคะขอให้ติดต่อมาก่อนค่ะ
ครับ
เราก็จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับช้างเพิ่มเติมขึ้นด้วยค่ะ
ใช่ช้างที่นี่จะมีพฤติกรรมที่เป็นธรรมชาติเขาอยู่ยังไงตามธรรมชาติเราจะได้เห็นเลยบางทีอาจจะเห็นอะไรแปลกๆเป็นลูกช้างวิ่งเล่นกันหรือว่าช้างเขาวัดกำลังกันเราอาจจะได้เห็นจากที่นี่
ซึ่งมันก็เป็นธรรมชาติของช้างนะคะซึ่ง
ใช่
เราก็จะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับน้องช้างนี่แหละค่ะให้ความรู้กับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมว่า
อา
ช้างเนี่ยมีพฤติกรรมยังไงการกินอยู่ของช้างเป็นยังไงขี้ของช้างเป็นยังไง
ครับ <laughs>
เราก็จะมีให้ชมใน EP ถัดๆไปค่ะ
ครับก็ยังไงก็ต้องฝากผู้ชมผู้ฟังคอยติดตามเราด้วยแล้วกันนะครับ
เมื่อกี้ก็เชิญชวนคนมาเที่ยว ENP แล้วก็มาเยี่ยมชมมูลนิธิอนุรักษ์ช้างและสิ่งแวดล้อมค่ะเกี่ยวกับมาเยี่ยมชมช้างที่อยู่ในธรรมชาติเป็น
ครับ ครับ
sanctuary อย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
ก็เลยจะให้พี่ตะเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะว่าช้างที่มาที่ไปของช้างของเราเนี่ยค่ะมีที่มาแล้วก็มีพฤติกรรมคร่าวๆยังไงบ้างเพื่อเชิญชวนให้คนฟังเราใน EP ถัดไปด้วยค่ะ
คือหลักๆแล้วเนี่ยช้างของที่เนี่ยนะครับก็จะถูกช่วยเหลือมาจากการทำงานหนักจากการถูกทำร้ายหรือว่าช้างที่มีอายุมากแล้วเป็นช้างชราเงี้ยนะครับซึ่งก็จะช่วยเหลือจากมาจากที่ต่างๆทั่วทั้งประเทศเลยทั้งภาคใต้ภาคเหนือภาคกลางอะไรพวกเนี้ยนะครับพอช่วยมาถึงที่เนี่ยพฤติกรรมเดิมของเขาอะ จะเปลี่ยนไป
ค่ะ
ปกติถ้าเกิดเราเห็นช้างที่อยู่ตามปางต่างๆเขาจะนิ่งๆ เขาจะไม่ค่อยยุ่งอะไรกับใครยืนแยกเป็นตัวเป็นตัวเป็นตัวแต่ถ้าถูกช่วยมาที่เนี่ยเขาจะมีเพื่อน เขาจะมาต้อนรับกันพอมาถึงที่นี่นะครับอย่างช้างบางตัวอย่างคำแพงเนี่ยครับเขาจะดูค่อนข้างดุ
ค่ะ
แต่พอมาถึงที่เนี่ยเขาก็จะใจเย็นลง
อ๋อเพราะเขาจะมีเพื่อนคอยมาเหมือนเขาเรียกว่าอะไรนะมีคนมาคอยต้อนรับ
ใช่ ใช่
มาพาเขาเข้าฝูงอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ใช่เขาจะดูแลกันเอง
เพราะว่าเท่าที่ทราบก็คือว่าช้างที่เนี่ยค่ะส่วนใหญ่จะถูกช่วยเหลือมาต่างคนต่างที่กันหมดเลยเช่น
ใช่
ตัวนี้ที่อยู่ในโขลงเดียวกันก็มาจากที่สมมติมี10เชือกอยู่รวมกันก็มาจาก10ที่
ครับ
เพราะแสดงว่ามาที่เนี่ยค่ะก็จะมีขั้นตอนในการให้ช้างเนี่ยเลือกที่จะมาอยู่ด้วยกันมันก็จะมี process มีขั้นตอนต่างๆซึ่งอันเนี้ยเราต้องอุบไว้เป็น
ใช่
EP ถัดไปว่าทำไมช้างจากคนต่างที่มาอย่างเงี้ยค่ะทำไมถึงสามารถมารวมโขลงอยู่ร่วมกันเป็นครอบครัวได้อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่เราอุบไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวอีก
ครับ ครับ ช้างที่นี่ไม่อยู่ตัวเดียวนะฮะไม่มีตัวไหนเลยที่อยู่แยกๆเป็นตัวตัวไม่มีครับ
มีครอบครัวหมด
ต้องอย่างน้อยต้องมีคู่
เอามีคู่มีเพื่อนมีคู่หูอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ใช่ เป็นเพื่อนกัน ใช่ครับ
อันนี้ก็เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังใน EP ถัดๆไปค่ะแล้วก็เมื่อกี้พอพี่ตาบอกว่าที่นี่เปรียบเสมือน
ครับ
ช่วยเหลือช้างเจ็บป่วยใช่ไหมคะ
ครับ
โอ้เคสโหดสุดที่เคยเห็นก็มีช้างถูกกับระเบิดด้วยใช่ไหมคะเห็นว่าที่นี่มีช้างเหยียบกับระเบิดหลายตัวมากเหมือนกันสภาพค่อนข้างแย่เลยแล้วก็เราก็มาช่วยดูแลรักษาด้วยใช่ไหมคะ
โอ้โห ใช่ ใช่ครับซึ่งแผลที่ถูกกับระเบิดนี่ค่อนข้างหนักเลยทีเดียวบางตัวนี่ถึงกับ
อืม
แทบจะเดินไม่ได้อะครับ
ค่ะ
ต้องมารักษาก็มีหลายตัวเหมือนกันที่รักษาแล้วสามารถ กลับมาเดินได้เกือบปกติ
ค่ะมีอีกตัวหนึ่งก็คืออีกเชือกหนึ่งก็คือน้องไทคูนซึ่งถูกกับระเบิดมาก่อนที่จะมาอยู่ที่นี่
ครับ
มาอยู่ที่นี่เกือบจะ4ปีแล้วก็ยังต้องรักษาแล้วก็ล้างแผลทุกวันนะคะ
ครับ
ถ้าใครยังไม่เคยเห็นว่าช้างใส่ถุงเท้าช้างเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวจะพาไปดูน้องไทคูนว่าเวลาที่เขา
อืม
ทำทรีทเมนต์หรือว่าเขาล้างแผลเนี่ยค่ะเขาใส่ถุงเท้าแล้วมีความน่ารักยังไงเดี๋ยวก็จะเป็น
ครับ
EP ถัดๆไปนี่เราก็ขายไปหลาย EP เหมือนกันนะพี่เนี่ย เพราะเรามีเรื่องราวเยอะมากเลยของที่เนี่ยค่ะ
คือ กำลังจะบอกว่า แผลช้างนี่หายยากนะครับ
ค่ะ
กว่าจะหายนี่ใช้เวลาเป็นปีเลยนะต้องดูแลรักษาอย่างดี
เพราะว่าด้วยความที่เขาน้ำหนักตัวเยอะแล้วเวลาเขาเดินนะคะมันก็จะเกิดการกดทับอะไรต่างๆเนี่ยค่ะเราก็เลยจะต้องมีขั้นตอนมีการรักษาต่างๆเพราะว่าที่นี่เองอะค่ะมีคุณหมอประจำที่นี่นะคะเรามีสัตวแพทย์ดูแลสัตว์ประจำที่นี่เลยสัตว์ใหญ่หรือว่าช้างเนี่ยเรามีสัตวแพทย์ถึง3คนแล้วก็ผู้ช่วยอีกประมาณสัก4คนอันนี้ไม่รวมควานช้างนะคะอันนี้เป็นเฉพาะหมออย่างเดียวแล้วก็สัตว์อื่นๆเราก็มีด้วยใช่ไหมคะพี่ตา
ใช่ ใช่ครับ ครับ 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 ใช่ครับไม่ใช่สัตวแพทย์ที่รักษาช้างอย่างเดียวเรายังมีสัตวแพทย์ที่รักษาสัตว์เล็กด้วย
ค่ะ
นะครับซึ่งเดี๋ยวเราก็จะมาแนะนำเรื่องเกี่ยวกับการรักษาการดูแลอะไรเงี้ยใน episode ต่อๆไปนะครับ
นี่จริงๆแล้วมันจุดประสงค์หลักของการทำช่อง ENP Podcast เหมือนกันนอกจากจะให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องสัตว์ต่างๆแล้วเรื่องช้างแล้วเราก็อยากให้ทุกคนเนี่ยค่ะรักแล้วก็ดูแลสัตว์ให้เหมือนกับที่ให้เขาอยู่กับเราเป็นนานๆแล้วก็อนุรักษ์รักษาไว้ให้เขาเป็นช้างของประเทศชาติเราเนี่ยไปนานๆเรื่อยๆนะคะ
อืม อืมมีความเข้าใจในธรรมชาติของเขา
ค่ะ
ว่าเขาต้องการอะไรเขาอยู่ยังไงเงี้ยนะครับ
เนี่ยค่ะก็นี่ก็เป็นจุดประสงค์หลักของช่อง ENP Podcast นะคะเพราะฉะนั้นก็อย่าลืม
ครับ
Subscribe เอาไว้นะคะคุณก็จะได้รับ รู้เกี่ยวกับเรื่องราวของสัตว์ต่างๆไม่ใช่เฉพาะช้างมีอีกหลายอย่างมากๆเลยใครที่เป็น Cat lover อย่างเงี้ยค่ะทาสหมาทาสแมวต่างๆ
ครับ
ก็รับรองคุณจะไม่ผิดหวังแน่ๆ ถ้ากดติดตามช่อง EP Podcast เอาไว้นะคะ
ครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับแล้วก็ฝากผู้ชมผู้ฟังติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ น้องช้างหายไปหมดแล้วนะคะ ตอนนี้ไปเดินเล่นตรงไหนเราก็ไม่รู้
เหลืออยู่ตัวเดียว
ไม่เหลือแล้วค่ะอ๋อเหลือหนึ่งตัว น้องฟ้าใสอยู่ข้างหลังนะคะเห็นไหมคะ
ปกติเขาก็เดินกันทั่วไปหมด
เขาก็จะเดินทั่วปางไปหมด